สวัสดีครับทุกคนผมผีกระสือครับก็ในวันนี้ผมก็อดข้าวเป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะ
ล้านหนัก
เพื่อที่จะมากินสิ่งนี้ครับเพิ่งขับ UFO ไปซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะ นั่นก็คือปลา
Tae.exe ไฟเยอร์นะ
นั่นเองนะทุกคนว้าวดูนี่สิดูด้านหลังมันนะครับโอ้ นี่ทุกคนดูดิชิ้นหนึ่งนี่ก็1 กิโลเลยนะฮะแล้วก็ชิ้นละพัน
ล้านหนัก ล้านหนัก
กว่าบาทเลยนะครับโอ้โหโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมว่าผมพร้อมที่จะกินแล้วแหละนะฮะอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม
กับลูกบาส
ครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้ม
ไนโตรเจนเหลว
นะส่วนนี้ก็เป็น
แตงโม
นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรากินแบบนี้กันเลยดีกว่านะฮะนี่ครับก็นี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะนี่ข้างหลังมันโอ้เรามาเริ่มกินกันเลยโอ้โหมันคือชิ้นใหญ่นะครับเราจะกินยังไงวะเนี่ยอันดับแรกขอจิ้มน้ำจิ้ม
ไนโตรเจนเหลว
ก่อนแล้วกันนะครับนี่จิ้มลงไป แล้วก็มาชิมเบิ่งครับทุกคน ถ้าเอาไปทำให้มันสุกแล้วมากินนี่จะเป็นอะไรที่เมนนะครับแต่ว่านะกินดิบๆก็จัดว่าเด็ดนะครับครับทุกคนเป็นกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็เวลากัดเข้าไปในเนื้อปลาแซลมอน
Tae.exe ไฟเยอร์นะ
นะครับมันให้ความรู้สึกแบบนุ่มและนิ่มมากนะครับทุกคนนะแล้วก็กินกับซอส
กับลูกบาส
นะมันจะแบบเข้ากันที่สุดนะครับนะโอเคก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะกดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายปลาแซลมอนแม่ง แพงชิบหาย